ในยุคของมิเกลอาร์เตต้าครับการปั้นดาวรุ่งขึ้นมาสักคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหดูจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลจริงๆครับเพราะว่าอะไรนะหรือเพราะว่าการแข่งขันมันสูงเหลือเกินครับแล้วก็เพราะว่าทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกด้วยกันเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีแต่ยอดทีมทั้งนั้นเลยครับการที่มิเกลอาร์เตต้าไม่กล้าเสี่ยงเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้เด็กๆหรือว่าน้องๆเยาวชนอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลเนี่ยเติบโตขึ้นมาในชุดใหญ่เนี่ยไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องพูดไปแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเฮ้ยอาร์เตต้ามันก็มีเหตุผลจำเป็นด้วยเหมือนกันครับแต่ว่าคลิปนี้ครับเราไม่ได้ชวนทุกคนคุยประเด็นนี้หรือว่าไม่ได้จะมาหาเรื่องด่ามิเกลอาร์เตต้าแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าครับผมจับสังเกตได้อย่างหนึ่งและเป็นสิ่งที่มิเกลอาร์เตต้าและทีมงานทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับนั่นก็คือการปล่อยบรรดาดาวรุ่งการปล่อยบรรดาเด็กอะคาเดมี่ของเราเนี่ยให้กับทีมอื่นๆครับใช้งานและก็ปั้นครับเรียกว่าไม่ต้องมาใช้เราปั้นเอง ให้ทีมอื่นๆช่วยกันปั้น win-win ทั้งคู่นะครับผลผลิตอย่างวิลเลียมซาลิบ้านี่ชัดเจนมากนะครับเพราะว่าเราซื้อมาปั๊บเราไม่ใช้เลยเราปล่อยยืมปล่อยยืมปล่อยยืมสุดท้ายมาใช้แล้วก็ผลงานดีมากๆเลยครับคลิปนี้ครับก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาลองส่องผลงานน้องๆหรือว่าทีมอาร์เซนอลนะครับนะเด็กๆอาร์เซนอลที่ปล่อยยืมไปในบรรดาลีกยุโรปต่างๆนานาเนี่ยมีใครมีผลงานอย่างไรบ้างคลิปนี้ผมรวบรวมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นของอาร์เซนอลแบบเต็มๆเลยนะครับใครที่รักอาร์เซนอลทั้งใจครับต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับเพราะนี่คือคลิปที่ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตผลงานเหล่าบรรดานักเตะที่อาร์เซนอลปล่อยยืมตัวไปในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับมีใครที่ลงสนามมากน้อยแค่ไหนอย่างไรผลงานโอเคไหมหรือว่าอาจจะปล่อยขายยาวๆไปเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันก็แล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับอยากชวนทุกคนมาเป็น แฟนมาเป็นผู้ติดตามของเรากันก่อนนะครับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราหน่อยสิว่าเฮ้ยคิดเห็นอย่างไรกับบรรดาดาวรุ่งบรรดานักเตะที่เราปล่อยยืมตัวไปนะครับและคิดเห็นอย่างไรกับวิธีการนี้โอเคไหมหรือว่าจริงๆอยากจะเก็บเอาไว้แล้วก็ใช้งานในทีมมากกว่านะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับและอย่าลืมติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับถ้าทำทั้งหมดแล้วเรามาลุยพร้อมกันเลยครับหลายคนที่ผมอยากจะเล่าถึงนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าแหมเวลามันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะก็เลยจะคัดเน็ตๆมาให้ก็แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมไล่เรียงก่อนแล้วกันนะเผื่อใครเป็นแฟนนักเตะคนไหนนะครับจะได้รับทราบก่อนว่าจะมีใครบ้างนะครับคนแรกเจ้าชายหิมะของผมครับเคเรนเทียนี่ แบ็กซ้ายที่ต้องบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเกือบมาเป็นกัปตันทีมอาร์เซนอลเลยนะครับแต่ว่าก็เรียกว่าสุดท้ายเนี่ยการมาของซินเชนโกทำให้เขาไม่มีตำแหน่งก็เลยต้องปล่อยยืมไปนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนก็แบ็กซ้ายเหมือนกันครับนั่นคือแบ็กซ้ายดาวรุ่งจากค่ายโปรตุเกสนั่นเองครับก็นั่นก็คือนูโนตาวาเลสครับนะแบ็กซ้ายหรือปีกซ้ายก็ไม่รู้นะเล่นทีไรขึ้นมาอยู่หน้าทุกทีเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราอัปเดตกันด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนครับเป็นตัวความหวังของเราเลยก็ว่าได้นะครับแซมบี้โลคองกาครับกองกลางนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนก่อนจะมาอาร์เซนอลเนี่ยถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าไม่สามารถเบียดตัวจริงได้ก็ถูกปล่อยยืมไปนั่นเองนะครับอีกคนนึงนะครับอันนี้เป็นบราซิลแล้วก็เป็นแนวรุกบ้างนะครับคล้ายๆกราเบรียลมาติเนลลี่นะคือย้ายมาตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งอยู่แล้วก็ฟูมฟักตัวเองครับสุดท้ายก็เป็นตัวหลักตัวจริงถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับผมกำลังพูดถึงปีกชาวบราซิเลียนคนนี้ครับมาควินยอร์ดนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับแล้วก็อีก2คนครับอันนี้อาจจะคุ้นหูคุ้นตาน้อยหน่อยก็แล้วกันนะแต่ว่าก็อยากให้อัปเดตน้องๆเขาหน่อยก็แล้วกันนะครับนั่นก็คืออาร์เธอร์โอคอนโวครับผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับและอีกคนหนึ่งก็คือ ซาโกจูเนียร์ครับอันนี้ก็แนวรุกนั่นเองนะครับนะอ่ะเราไล่เรียงทั้งหมดแล้วนะเปิดสารบัญให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับว่าแต่ละคนผลงานเป็นอย่างไรบ้างครับผมพาไปดูคนแรกครับนั่นก็คือเคเรนเทนี่ครับเจ้าชายหิมะของผมนั่นเองนะครับก็อยู่กับเรอัลโซเซดัดครับปัจจุบันนี้นะก็ปล่อยยืมไปในลาลิกาสเปนนะครับลงไปแล้วเนี่ยประมาณ16นัดนะครับแล้วก็ถ้าแบ่งเป็นก็แบ่งเป็นในลาลิกาสเปนเนี่ย11นัดนะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก2นัดโคปาเดลเรย์3นัดนั่นเองนะครับผลงานถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นที่น่าพอใจใช้ได้เลยนะครับตอนช่วงมกราที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยอยากจะได้กลับมาช่วยทีมหน่อยสิเพราะตอนนั้นเนี่ยซินเชนโกมีปัญหาอาการบาดเจ็บโทมิยาสึก็ต้องไปช่วยทีมชาติญี่ปุ่นครับแต่ว่าเจ้าตัวครับปฏิเสธข่าวนั้นครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงการ เรียกแล้วก็ถ้าเรียกจริงเนี่ยสมมุติว่าเรียกจริงนะ ก็จะปฏิเสธนะครับเพราะว่าตอนนี้แฮปปี้ดีที่โซเซดัดนะครับได้ลงสม่ำเสมอนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยอยากจะย้ายออกจากอาร์เซนอลด้วยซ้ำไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีสัญญากับอาร์เซนอลจนถึงนู่นเลยครับปี 2026 ก็ตามนะนี่ก็เป็นหนึ่งคนที่แววน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ใช้งานเลยนะอาจจะต้องขายไปเลยอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะผมค่อนข้างชอบเคเรนเทนี่มากๆเลยนะครับนะไม่รู้ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเจ้าชายหิมะคนนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะก็แต่ว่าจะยอมรับนะต้นฤดูกาลเนี่ยเล่นเกม Pre-Season Community Shield เนี่ยก็เคเรนเทนี่มีปัญหาจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้ซินเชนโกเองก็มีปัญหาด้วยเหมือนกันนะครับดูเหมือนว่าแนวรับฝั่งซ้ายของเราเนี่ยสุดท้ายอาจจะต้องหาคนใหม่เพิ่มเติมหรือเปล่าไม่แน่ใจครับอาจจะเป็นคนนี้ที่เป็นคำตอบก็ได้นะครับนั่นคือดูโนตาวาเลสครับอัปเดตต่อเนื่องเลยครับย้ายไปยืมตัวนะครับจากทางด้าน เดี๋ยวบอกงี้ก่อนที่มาที่ไปก่อนเขาเป็นนักเตะโปรตุเกสใช่ไหมย้ายมาจากเบนฟิก้าสู่อาร์เซนอลในปี 2021 นะมีสัญญา กับเราเนี่ยจนถึงปี 2025 นะครับแต่ตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยนะครับยังไม่มีเกมไหนที่มันประทับใจตาตรึงใจหรือว่าทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเก็บคนนี้เอาไว้ไม่อยากปล่อยขายไม่อยากปล่อยยืมนะครับก็เลยทำให้สุดท้ายทางออกก็เลยเป็นการยืมตัวนั่นเองนะครับล่าสุดก็ปล่อยยืมตัวให้กับทางด้าน โอลิมปิกมาร์เซย์ในฤดูกาล 2022-2023 ครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ปล่อยให้บ้านใกล้เรือนเคียงครับในพรีเมียร์ลีกด้วยกันครับนั่นคือ Nottingham Forest นั่นเองนะครับแต่ว่าผลงานเนี่ยก็เรียกว่าแม้จะเล่นให้กับเจ้าป่า Forest เนี่ยก็ยังไม่ได้ดีมากมายนักนะครับบูบวาบแล้วกันมีช่วงที่ดีไหมมีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะลงในฤดูกาลนี้แค่7เกมเท่านั้นจริงมีข่าวลือว่าทีมจากลีกเอิงอยากได้ด้วยนะแต่ว่า Forest เนี่ยยังไม่อยากปล่อยนะครับอยากอยู่ให้จบครบสัญญาจบฤดูกาลนี้ก่อนจะขายอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรประมาณนี้นะก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้ย้ายในช่วงมกราที่ผ่านมาครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมคิดว่า อาจจะไม่มีอนาคตกับอาร์เซนอลแล้วนั่นเองครับ มาไปกันต่อเลยดีกว่ามาดูคนที่พอมีอนาคตหน่อยดีกว่าผมว่าคนนี้พอมีนั่นคือเซมบี้โลคองกาครับกองกลางทีมชาติเบลเยียมครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีผลงานค่อนข้าง ดีเลยนะครับของอาร์เซนอลนะที่ปล่อยยืมในฤดูกาลนี้นะครับโดยแซมบี้โลคองกานะครับถูกอาร์เซนอลปล่อยยืมนะฮะตั้งแต่ช่วงมกราคมตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับหลังจากไม่สามารถยืนระยะนะฮะแล้วก็ปรับตัวเข้ากับทีมชุดใหญ่ได้นะครับแล้วก็มีผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับอาร์เซนอลนะโดยอาร์เซนอลปล่อยให้คริสตัลพาเลซยืมนะครับในช่วงครึ่งของฤดูกาล 2022-2023 นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถทำผลงานได้น่าพอใจอีกนะครับนะทำให้หลังจากนั้นเนี่ยในซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลก็เลยปล่อยแซมบี้โลคองกายืมตัวไปอยู่ที่ลูตันทาวน์นะครับอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับจนถึงจบฤดูกาลนี้นะซึ่งโลคองกาเองเนี่ยกับลูตันทาวน์ผลงานดีเลยครับนะมีแอสซิสต์หลายเกมนะครับและเกมล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถึงแม้ว่าลูตันทาวน์จะแพ้ก็ตามนะครับแต่ผลงานส่วนตัวของแซมบี้โลคองกาถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนี่ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่พอจะมีแววนะอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเก็บไว้ใช้ในฤดูกาลถัดๆไปเป็นไปได้ครับก่อนจะคุยกันต่อนะครับอยากจะขออนุญาตแวะมาขอบคุณผู้สนับสนุนสักเล็กน้อยนะครับนะคลิปนี้ขอบคุณด้วยนะครับกับร้านมอเตอร์ไซค์ Asia motorbike 2547 ครับร้านมอเตอร์ไซค์มือ2นะครับที่คัดสรรคุณภาพเป็นอย่างดีครับเจ้าของร้านเพื่อนผมเองครับนี่ฮะเฮียไก่นี่นะฮะดูแลทุกคนแน่นอนนะครับมีทั้งเล่ม รถมีทั้งเล่มต่างๆนานาชุดโอนต่างๆนานาครบแน่นอนนะครับแล้วก็ร้านเนี่ยเขามีการตรวจเช็คสภาพก่อน ส่งถึงมือลูกค้า 21 รายการด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายพวกน้ำมันน้ำเกียร์อะไรของเหลวต่างๆนะเปลี่ยนให้ครบและยังรับประกันเครื่องอีก 1 เดือนเต็มนะครับเรียกว่าชัวร์แน่นอนนะครับใครที่สนใจนะอยากจะได้เวสป้าอยากจะได้แกรนฟิลาโนอยากจะได้ Honda Wave คลิกอะไรพวกนี้นะครับก็ติดต่อไปที่ร้านได้เลยจะซื้อเงินสดก็ได้หรือจะผ่อนก็มีไฟแนนซ์ดูแลนะครับราคาดีแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญรถสภาพสวยแบบเรียกว่านางฟ้าเลยดีกว่านะครับสนใจโทรไปเลยครับ 5 949 1556 นะครับหรือว่าจะ add ไลน์ไปคุยกับเขาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้น้องทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใน description นั่นเองนะครับก็ฝากทุกคนไปอุดหนุนร้าน Asia Motorbike 2547 เยอะๆด้วยนะครับ ไปกันต่อเลยครับมาควินยอชครับปีกชาวบราซิเลียนครับแล้วก็เล่นได้ทั้งปีกขวาปีกซ้ายอะไรแบบนี้นะครับย้ายมาจากเซาเปาโลครับในบราซิลตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมปี 2022 ครับมีสัญญากับอาร์เซนอลนะครับถึงแค่สิ้นฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับถูกปล่อยยืมตัวหลายสโมสรเลยนะครับทั้งนอริชซิตี้น้องในลีกเอิงฝรั่งเศสครับและล่าสุดเนี่ยก็ปล่อยยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดให้กับทางด้านฟูมินิเซ่นะครับในลีกบราซิลนั่นเองนะครับและอาจจะเป็นดีลสุดท้ายครับและนี่อาจจะสิ้นสุดนะครับสุดทางเลยก็คืออาร์เซนอลสุดท้ายอาจจะปล่อยทางด้านมาควินยอชออกจากทีมในสิ้นฤดูกาลนี้ไปเลยก็เป็นไปได้ครับ อีก 2 ดาวรุ่งครับที่อยากจะชวนคุยอยากจะชวนพูดถึงหน่อยครับนั่นก็คือทางด้านอาร์เธอร์โอคอนโบครับผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลนั่นเองนะเคยลงเล่นในกับอาร์เซนอลชุดใหญ่ด้วยนะแต่ว่าเป็นเกม pre-season อะไรแบบนี้ผมจำได้ว่ามันค่อนข้างจะไม่มีภาพจดจำที่ดีเท่าไหร่นะค่อนข้างคือ รูปทรงน้องอะดีสูงยาวเข่าดีนะครับสูงใหญ่เลยเหมาะเลยการเป็นผู้รักษาประตูเลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใหญ่มากอาจจะบางๆหน่อยแต่ก็เรียกว่าก็เหมาะการเป็นผู้รักษาประตูอะเก้งก้างไว้ก่อนใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับแต่ว่าก็ผลงานยังไม่ค่อยดีนะครับเล่นชุดใหญ่ยังมีเกรงๆหน่อยนะครับนี่คือผลผลิตจาก Academy ของ Arsenal เลยนะครับโดยอยู่กับ Arsenal ตั้งแต่ชุด U18 นะครับตั้งแต่ฤดูกาล 2018-2019 ขยับมาชุด U23 ในฤดูกาล 2020-2021 นะครับแล้วก็เซ็นสัญญาขึ้นทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล 2021-2022 ครับแล้วก็มีการปล่อยให้ทีมต่างๆยืมตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นครูอเล็กซานดราในลีก 2 ของอังกฤษนี่แหละนะครับแล้วก็ปล่อยยืมในเดือนมกราคมไปอยู่กับสตอร์มกราสนะครับในลีกออสเตรียครับปัจจุบันครับเล่นยืมตัวให้กับทางด้านวิลลิแคมครับลีก 2 ใน ประเทศอังกฤษนี่แหละจนจบฤดูกาลนี้ครับแต่ก็คือได้ลงสม่ำเสมอนะครับในหลายๆทีมที่ไปนะครับ ตอนนี้ฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไปแล้ว 21 นัดนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะเพราะว่าสัญญากับอาร์เซนอลเหลือเพียงแค่สั้นๆแล้วนะครับมิถุนายน 2024 นี้เท่านั้นเองครับ และคนสุดท้ายครับคนนี้เนี่ยแลดูจะเป็นนักเตะที่อาจจะพอมีความหวังอยู่หน่อยๆก็แล้วกันนะนั่นก็คือชาวซาโกจูเนียร์ครับเล่นเป็นแนวรุกครับเป็นปีกเล่นริมเส้นนะครับเป็นนักเตะเยาวชนอายุ 19 ปีไม่ใช่ U19 อายุ 19 ปีของอาร์เซนอลครับปัจจุบันปล่อยยืมตัวให้กับสวอนซีในลีกแชมเปี้ยนชิพครับนะก็เรียกได้ว่ายืมตัวในช่วงที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ต้องลุ้นกันว่าเจ้าตัวนะครับจะสามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็อาจจะเรียกว่ามี โอกาสในทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลในอนาคตหรือเปล่านั่นเองนะครับนี่คือหลายๆดีลนะครับจริงๆไม่ทุกดีลนะมีอีกหลายดีลที่ผมไม่ได้ถูกพูดถึงนะครับอย่างพวก ชาลีปาดิโนอาร์ซีสอะไรพวกนี้จริงๆมีอีกหลายคนเลยนะแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกนะบอกเล่าทุกคนสงสัยคลิปนี้จะยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยเพราะว่าดาวรุ่งอาร์เซนอลจริงมีเยอะนะครับมีมากๆเลยแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะมันก็อาจจะมีบางท่านบางนักเตะบางคนเนี่ยอาจจะยังได้รับโอกาสไม่มากพอแล้วด้วยหลายๆปัจจัยครับทำให้มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถที่จะให้ทุกคนนะครับได้ลงสนามนะครับเพราะสุดท้ายถ้าผลงานไม่ดีเราก็ไม่โอเคเนาะถูกไหมเราในฐานะแฟนบอลเรายังไม่โอเคเลยบอร์ดบริหารจะโอเคได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เรียกว่ามีแรงกดดันในมุมนี้นะแต่ถ้าถามตัวผมเนี่ยผมก็ชอบในยุคสมัยอาร์เซน เวนเกอร์นะครับที่จะมีนักเตะเยาวชนโผล่ขึ้นมานะครับในทีมสม่ำเสมอมีนักเตะอย่างเฮกตอร์เบเยรินโผล่มาเชสปาเปกัสโผล่มาอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่ากับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเรียกว่าปล่อยยืมจนดีแล้วก็ค่อยกลับมาใช้นะครับก็อย่างซาลิบ้าก็ต้องถือว่าโดดเด่นมาใน ยุคของมิเกลอาร์เตต้านะครับจริงๆหลายหลายต่อหลายคนนะแต่ก็ต้องบอกทุกคนแบบนี้ด้วยว่ามิเกลอาร์เตต้าก็แกนหลักก็เป็นเด็กอยู่แล้วด้วยนะอายุเฉลี่ยแค่ 23-24 ปีเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ แทบจะเรียกว่าใช้เด็กอยู่แล้วด้วยซ้ำไปนะอาจจะ พวกนี้เราจะได้ดูทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์เราก็เลยคุ้นหูนะฮะจนกลายเป็นนักเตะชุดใหญ่ไปแล้วนั่นเองนะครับนะอ่ะนี่คือเนื้อหาของเราในคลิปนี้ครับนะก็ฝากทุกคนคอมเมนต์หน่อยก็แล้วกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าหนูทุกคนเลยนะครับนะก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ